สวัสดีทุกคน เห็นกระต่ายชัดไหมอ่ะ กระโดดหยองหยงเลยอ่ะ เห็นชัดไหมชัดไหมโบ๊ทอ่ะค่อยๆย่องแล้วนะ แล้วก็ที่เดินสั่นๆเล็กน้อยเนี่ย คือโบ๊ทถือขาตั้งกล้องแล้วโบ๊ทลืมยืดออกไง ก็เลยเดินไปยืดไปอ่ะ ตอนแรกน้องกระต่ายเขาก็เหยียดขาไว้ พอเข้าไปใกล้นิดนึงกระโดดยงยงยงไปเลยอ่ะ ธรรมชาติหลังบ้านนะจ๊ะ ตอนนี้เนี่ยนะ รอรอรอนะคะว่านายทุนจะพาไปเที่ยวไหนนะ แล้วก็เมื่อไหร่นะ ตอนนี้ก็อากาศร้อนร้อนเขาเซ็งไงมิสเตอร์เขาเซ็งเพราะเขาอยากจะไปเที่ยวเปอร์โตริโก แต่ด้วยเงื่อนไขของสายการบินไง เราไม่แน่ใจว่าสายการบินที่เราจะบินเนี่ยเป็น domestic ไหม domestic ก็คือเป็นสายการบินภายในประเทศ หรือเป็น international international ก็คือสายการบินระหว่างประเทศ เพราะเปอร์โตริโกเนี่ยบอกว่าถ้าบิน domestic เนี่ยเข้าได้เลยไม่ต้องฉีดโควิดก็เข้าได้ มิสเตอร์ไม่ได้ฉีดไง แต่ถ้าเป็นสายการบิน international เนี่ยจะต้องมีผล test ว่าเป็น positive <laughs> ไม่ใช่ positive ว่าเป็น negative แล้วถึงจะเข้าได้ แล้วเวลาเราจะกลับเข้าอเมริกาเราก็ต้องมีผล test อีกนะโป๊ตกลัวอีกแล้ว มีผึ้งมาเนี่ยผึ้งมันบินวนเวียนวนเวียนอยู่เนี่ยโป๊ตนึกว่ามันตายไปแล้วนะศัตรูโป๊ตเนี่ยผึ้งแล้วผึ้งตัวเท่านิ้วโป้งเลยคุณ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมั้งโป๊ตเห็นร่างไร้วิญญาณของมันอยู่ในโรงรถ แล้วโป๊ตก็เล่าให้มิสเตอร์ฟังมิสเตอร์บอก I เหยียบเองอะแล้วโป๊ตอะถามเขาอ้าวแล้วมันไม่ต่อยอยู่เหรอมิสเตอร์มองหน้าไว้มิสเตอร์บอกว่า I ใส่รองเท้าอยู่ <laughs> เออลืมนึกไป <laughs> เขาคงมองหน้าแบบว่า ถามโง่โง่ แล้วเนี่ยมันบินมาอีกอ่ะมันคงอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งแล้วมันมาทีละตัวทีละตัวนะ อยากจะรอดูเพื่อนๆของโบ๊ทเนี่ยนะ <laughs> เพื่อนๆที่โบ๊ทดูวิดีโอเขาแล้วก็พูดคุยกับเขาอย่างเช่น น้องโบน้องโบตอนเนี้ยเขาน่าจะกลับมาจากไทยแล้วอ่ะโบ๊ทก็ดูวิดีโอเขาไปเที่ยวภูเก็ตนะ แล้วก็มีน้องๆที่เราดูช่องเที่ยวกันอยู่เนี่ย ก็ตามดูกันอยู่นะ ทั้งน้องช่องท่องเที่ยวที่ไม่ได้รู้จักกันส่วนตัวหรอกโบ๊ทก็ตามดูเขาอยู่เรื่อยๆเนี่ย แล้วตอนนี้โบ๊ทก็เฝ้ารอวันว่า เมื่อไหร่นายทุนโบ๊ทจะตัดสินใจว่าจะไปไหนไงโบ๊ทก็บอกเขาอยู่จะไปทะเลไหมหรืออยู่จะไปเดินป่าไหมหรือจะไป อุทยานไหมอย่างเงี้ยแต่ไปทะเลก็ดีนะเพราะยังติดใจที่ไปเที่ยวฟลอริดาคราวที่แล้วไงเราก็ไปเช่าบ้านพักส่วนตัวอย่างเงี้ยอยู่ติดหาดเลยจะไปไทยก็ไปไม่ได้อยากไปเที่ยวไทยมากเลยตอนนี้ยังไปไม่ได้เพราะถ้าไปยังติด quarantine เพราะมิสเตอร์ไม่ได้ฉีดวัคซีนถ้าไป quarantine ค่าโรงแรมอีกตั้งหลายวันอย่างนี้เลยแล้วมิสเตอร์ก็หยุดได้ไม่นานไงก็เลยยังไปไหนไม่ได้นะจ๊ะอยู่บ้าน <laughs> เดินเข้าเดินออกในบ้านหลังบ้านในบ้านหน้าบ้านอยู่แค่นี้ยังไม่ได้ไปไหนนะอากาศก็ร้อนขึ้นร้อนขึ้นทุกวันแล้วนะคะ อยู่อเมริกา ก็ร้อนเคยพูดไว้ให้ฟังแล้วว่าอยู่อเมริการ้อนแค่ไหนเมื่อหลายๆปีที่เพิ่งมาอยู่ใหม่ๆก็มีคนถามเหมือนกันนะคะก็เคยคุยเอาไว้แล้วเหมือนกันนะคะไม่ได้มีวิดีโอท่องเที่ยวไม่ได้ออกไปกินอาหารไม่ได้ออกไปซื้อของไม่ได้อะไรเลยอะตั้งแต่โควิดมาโบทขยาดแล้วช่วงเนี้ยนะมีข่าว ยิงกันเยอะอ่ะไม่ได้ในบริเวณที่โบทอยู่หรอกอยู่รัฐข้างๆกันเนี่ยแหละโบทก็กลัวว่าเกิดดวงซวย <laughs> ไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังตัวนะคะ ก็เลยไม่ได้มีวิดีโออะไรมาให้ทุกคนได้ดูกันมากนักคุณก็ย้อนๆไปดูวิดีโอเก่าๆกันหน่อยไม่ตกเทรนด์นะดูได้ ยิ่งสถานที่ท่องเที่ยวก็ดูเปิดหูเปิดตาสำหรับใครที่ ไม่เคยได้ไปสัมผัสไงคุณก็จะได้ดูสัมผัสไปในสิ่งที่โบ๊ทให้คุณดูอย่างเงี้ยช่องโบ๊ทมันไม่ได้เป็นแนวแนะนำสถานที่เที่ยวไม่ได้เป็นแนวข้อมูล แต่เป็นแนว บันทึก ของตัวเองเป็นแนวไดอารี่ไม่รู้จะไปไหนดีทั้งๆที่ก็อยากไปนะแต่เปลี่ยนใจไม่ไปดีกว่านะก็เลยมาคุยกัน <laughs> เหงาๆจริงๆไม่เหงาหรอกมีอะไรทำเยอะแยะแต่โบ๊ทอะแบ่งเวลาไงถ้าโบ๊ทนั่งอยู่ในห้องคอมพิวเตอร์ทั้งวี่ทั้งวันอะว่ามีอะไรทำเยอะแยะตัดวิดีโอตัดได้ทั้งวันแหละมีวิดีโอให้ตัดเยอะแยะเพราะว่าโบ๊ททำหลายช่องแต่ว่าโบ๊ทก็ต้อง ทำให้ตัวเองเนี่ยออกมาจากตรงคอมพิวเตอร์บ้างไม่งั้นมันหมกมุ่นแล้วโบ๊ทเคยเป็นข้อมือเจ็บเพราะว่าใช้เมาส์ อยู่ในระยะเวลายาวนานมาแบบ20 ปีอย่างเงี้ยก็ต้องพักบ้างอย่างเงี้ยนะคะก็เลยจัดเวลาให้ตัวเองครึ่งวันเช้าอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ครึ่งวันบ่ายก็จะลงมาอยู่ข้างล่างนะคะดูทีวีดูละครบ้างหรือออกมานั่งเล่นทำวิดีโออย่างนี้ก็รอจนกว่ามิสเตอร์กลับมาก็ขึ้นไปประจำสำนักงานของเราเหมือนเดิมนะคะเท่านี้ <laughs> ร้อนแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะวันหนึ่งเมื่อเราได้ไปเที่ยวฤดูร้อนนี่แหละ แล้วคุณจะได้เห็นวิดีโอนะว่าเราไปไหนกันนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบายขอให้มีความสุขนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ